คณะครูหน่วยงานราชการหน่วยงานการศึกษาภาคีการศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่กำลังสำรวจเด็กนักเรียนกลุ่มเปราะบางที่มีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษานะคะปัญหาเกิดจากครอบครัวได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สิ่งที่ตามมาก็คือรายได้ลดลงเด็กๆไม่สามารถไปเรียนได้ตามรูปแบบปกติค่ะทำให้ต้องเลิกเรียนไปกลางคันหลุดออกจากระบบการศึกษาขณะที่ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ก็ประเมินนะคะว่าจำนวนเด็กที่ไม่ได้เรียนต่ออาจจะสูงถึงหลักพันคนค่ะ
เป็นยังไงบ้างเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ที่บ้านหนูเน็ตไม่ค่อยดี
การสอบถามปัญหาการเรียนและปัญหาครอบครัวเมื่อมารับใบงาน เป็นหนึ่งในระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเจดีแม่ครัว อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อโควิด สิบเก้า ทำให้ตลอดทั้งปี โรงเรียนเปิดเรียนออนไซต์ได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ ขณะที่ผู้ปกครองบางส่วนมีปัญหาด้านรายได้ ทำให้มีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษา
ก็กังวลอยู่ค่ะ ว่าแม่ก็เงินเดือนน้อย ค่าใช้จ่ายในบ้านก็เยอะค่ะ
อืม แล้วเราช่วยยังไงบ้างคุณ
ก็ประหยัดค่ะ ใช้เงินแบบพอประมาณซื้อของที่แค่จำเป็นค่ะ
เงินเดือนที่ได้แค่ เจ็ดพัน เพราะว่ายังไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะคะ ก็คือจะขาด จะไม่มีจะติดลบแบบทุกเดือนต้องไปหารับจ้างทำงานพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันพูดถึงค่าใช้จ่ายก็น่าจะสองเท่าของเงินเดือน
อืม
บอกลูกว่าให้ตั้งใจเรียนให้ถึงที่สุดค่ะ เรื่องเงินนี่ก็คือแม่จะเป็นคนดิ้นรนหาให้ค่ะ
โรงเรียนบ้านเจดีแม่ครัวมีนักเรียนกว่า หกร้อย คน จำนวนไม่น้อยเป็นเด็กกลุ่มยากจน ลูกหลานกลุ่มชาติพันธุ์ และแรงงานข้ามชาติ จึงเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ครูต้องจัดทีมติดตาม แต่พบว่าหลายคนย้ายออกจากพื้นที่
ปีที่แล้วถึงปีนี้เด็กก็ไปอยู่ที่บ้านบนดอยกัน
เขาก็ไปทำงานด้วยทำงานช่วยผู้ปกครองด้วยนะครับบางทีหายไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรือสลับอะไรเงี้ยนะฮะทางเราก็ทางโรงเรียนก็พยายามที่จะช่วยเหลือเขาอยู่นะให้โอกาสเขานะครับเราก็ถือว่าเด็กไปทำงานนั่นก็ให้เวลาเรียนกับเด็กด้วยนะช่วยเหลือประคับประคองเด็ก
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่ มีเด็กนักเรียนออกกลางคัน เจ็ดสิบสอง คน ส่วนใหญ่เพราะอพยพตามผู้ปกครอง รองลงมาคือประสบปัญหาครอบครัว แต่โควิดที่ต่อเนื่องยาวนานเกือบ สอง ปี ทำให้มีการประเมินว่าเด็กกลุ่มเสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษาอาจสูงถึงหลักพันคน
สองปีเนี่ยพอไม่ได้เรียน อยู่บ้านแล้วก็พอเด็กโตอย่างเด็กกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาก็จะไปทำ ไปทำประกอบอาชีพกับพ่อแม่หลุดไปเลยอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ เด็กที่ ปัญหาเศรษฐกิจ ที่ผลกระทบจากโควิดด้วยเนาะเพราะเราเห็นว่าหลายๆหลายๆพ่อแม่หลายๆคนย้ายลูกเอกชนไปเรียนโรงเรียนรัฐ หรือว่าเอาลูกมากลับมาเรียนโฮมสคูลเนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
ล่าสุดศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ สั่งให้สถานศึกษาเร่งสำรวจและติดตามเด็กกลุ่มเสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษาแบบเคาะประตูบ้านเพื่อนำเด็กกลับมาเรียนในโรงเรียนกศน.หรืออาชีวะ แต่หากเด็กไม่ประสงค์จะเรียนต่อก็จะร่วมกับกระทรวงแรงงานจัดการอบรมอาชีพโดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายและที่พัก ขณะที่ตัวเลขการติดตามเด็กด้วยแอปพลิเคชันพาน้องกลับห้องเรียนของกระทรวงศึกษาธิการล่าสุดมีจำนวนเด็กที่ยังไม่ได้ติดตาม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนจากจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ในจำนวนนี้ติดตามแล้วไม่พบตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ไทย พี บี เอส รายงาน
เรื่องนี้ก็มีข้อเสนอจากเครือข่ายการปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่นะคะ ย้ำว่าภาครัฐเนี่ยจะต้องจัดหาทรัพยากร แล้วก็ปรับแผนการบริหารจัดการการศึกษาในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ขณะเดียวกันทางเครือข่ายเตรียมจะนำโครงการกองทุน สิบ บาท เป็นการบริจาคช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเปราะบางค่ะ หลังจากที่โรคระบาดทำให้ไม่สามารถระดมทุนได้มานานกว่า สอง ปีค่ะ การจัดกลุ่มสอนแบบจำกัดจำนวนที่โรงเรียนเฉพาะกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาไม่เข้าใจบทเรียนจากการเรียนออนไลน์นี่เป็นการแก้ปัญหาของสถานศึกษาหลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมื่อไม่สามารถที่จะไปเรียนที่โรงเรียนได้ นี่เป็นข้อจำกัดบางส่วนที่ถูกสะท้อนในเวทีการเสวนาและวิพากษ์การปฏิรูปการศึกษาไทยปี สองพันยี่สิบสอง จัดโดยภาคีเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปการศึกษาและเครือข่ายด้านการศึกษาค่ะ ประธานกรรมการบริหารภาคีเชียงใหม่เพื่อปฏิรูปการศึกษาย้ำว่าต้องจัดหาทรัพยากรและปรับแผนบริหารจัดการศึกษาในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า มาช่วยเหลือนักเรียนผู้ปกครองที่ไม่มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ค่ะ
และเรื่องบริหารจัดการเรื่องของผู้คนที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องพยายามช่วยกันใช้ทรัพยากรและเทคโนโลยีการเรียนรู้ทุกรูปทุกรูปแบบนะ ให้เป็นไปตามเป้าหมายของในแต่ละพื้นที่ ซึ่งตอนนี้ในเชียงใหม่เชียงใหม่หรือหลายๆจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา อันนี้มันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อที่ทางกฎหมายของบ้านเมืองทางการศึกษามีอยู่ แล้วก็พยายามจะให้มันเป็นไปตามนั้นด้วย แล้วก็ให้มัน เข้าได้แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนจริงๆ
ที่ผ่านมานะคะภาคีเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปการศึกษานะคะร่วมกับภาคส่วนต่างๆดำเนินการกองทุนปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำหรือว่ากองทุนสิบบาทคือเปิดรับบริจาคเงินเริ่มต้นเพียงสิบบาทนำเงินไปจัดสรรลดความเหลื่อมล้ำสนับสนุนการปฏิรูปการศึกษาแล้วก็วิจัยและพัฒนาการศึกษาของเชียงใหม่นะคะแต่ว่าในช่วงสามปีของโครงการสามารถระดมทุนได้ปีละกว่าสามล้านบาทมีผู้ได้รับทุนรวมกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนพอเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะทำให้ไม่สามารถระดมทุนมานานกว่า สอง ปีแล้ว ล่าสุดก็เตรียมที่จะดึงโครงการนี้มาสานต่อช่วยเหลือนักเรียนเปราะบางโดยเฉพาะกลุ่มที่เสี่ยงหลุดออกจากการศึกษาค่ะ